สวัสดีครับจาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า เดี๋ยววันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆนะครับมาดู การก่อสร้างของรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ มาดูเส้นทางก่อสร้างตั้งแต่ ช่วง แถวแถว สถานี รามอินทราสามนะจนไปถึงสถานีตลาดมีนบุรีนะครับ ก็ตามแนวเส้นทางของ ถนนรามอินทรา หน้าด้านขวาที่เห็นก็เป็นสนามมวยนะสนามมวย ลุมพินีนะครับรามอินทรา ก็มีการ ก่อสร้าง ทางวิ่งนะครับบริเวณเกาะกลางของถนนรามอินทรานะครับตอนนี้ก็ก็มีการติดตั้ง ทางเดินฉุกเฉิน อยู่ระหว่างกลางนะครับของ คานทางวิ่ง ตรงนี้ก็เป็น รอยนะครับต่างระดับอันนี้ตรงนี้เป็น แยกเข้าถนนลาดปลาเค้า ก็ทางวิ่งเขาก็มาอยู่ด้านข้างสะพานนะครับ ตอนนี้ก็เลยแยกปลาเค้าออกมาแล้วนะครับ การจราจรก็ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ไม่ติดมากเท่าไหร่นะครับ ผมเดินทางอยู่ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก สิบห้านาฬิกา นะครับด้านหน้าก็เป็นสถานีลาดปลาเค้านะครับ อันนี้ก็ ทำไปได้เยอะนะครับมีการมุงหลังคาแล้วนะแล้วก็ตกแต่งภายใน ออกมาจากสถานีลาดปลาเค้านะครับก็มีการ ทำเสาทางวิ่งนะบางจุดก็ยังไม่มีคานทางวิ่งนะครับก็สลับกันนะ นะครับบางทีเลยมาหน่อยก็มีการ ทำคานทางวิ่งแล้วก็ติดตั้งทางเดินฉุกเฉิน ด้านหน้าก็เป็นสถานีรามอินทรานะครับกมสี่ ตรงนี้ก็มีนะครับการวางคาน ชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสารแล้วก็ชั้นชานชาลานะครับด้านบนยังไม่มีการทำโครงหลังคา มันก็เริ่มมีการนะครับทำพื้น ในส่วนชั้นชานชาลานะครับตรงนี้ บริเวณนี้ก็มีการติดตั้ง ทางเดินฉุกเฉินนะครับอันนี้ก็ โอ้โหทำไปได้เยอะนะครับ ก็ทำนะครับยาวไปจนถึง สถานีมายาลาบนะครับตรงนี้ก็มีการทำโครงหลังคาแล้วนะครับ ก็ออกมานะครับจากสถานีมยราบนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวมาดูภาพรวมเลยนะครับ ตั้งแต่ช่วงแถวแถว สถานีวัดพระศรีนะครับ ผมเริ่มจาก สถานีรามอินทรากมสามนะครับ ก็วิ่งมาตามถนนรามอินทรานะครับ ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวก็จะไปสิ้นสุดกันที่แถวตลาดมีนบุรีนะครับ ด้านหน้าก็เป็นนะครับเรียกว่าด่วนนะ ทางพิเศษ ฉลองรัชนะครับ นี่ก็เป็น สถานีวัชรพลนะครับอยู่ตรง แถวซอยรามอินทราห้าสิบเจ็ด นี่ก็มีการทำขึ้นโครงหลังคาแล้วนะครับตรงนี้ น่าจะเริ่มจะมีการมุงแล้วนะ เพราะว่าทำไปได้เยอะนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสถานีรามอินทรานะครับกมหกนะ ก็ไปได้เยอะนะครับ มีการทำโครงหลังคาแล้วนะครับ สถานีก็มีการปูพื้นนะครับตอนนี้ก็ดูทึบๆแล้วนะครับ ก็มาดูภาพรวมกันนะครับ มีจุดไหนที่ ก่อสร้าง ได้ นะครับคืบหน้าไปบ้างแล้วก็มีจุดไหนที่ ยังมีปัญหานะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูยาวๆกันไปเลยนะครับ บนถนนรามอินทรา ก็มีอยู่หลายสถานีนะครับ จุดนี้ก็มีรถค่อนข้างจะหนาแน่นเหมือนกันในช่วงเร่งด่วน ก็ด้านหน้านี่เป็นสถานีคูบอนครับ ตรงนี้ก็ยังไม่มีการทำโครงหลังคานะครับ มีการทำชานชาลาไว้ ครับก็เตรียมจะขึ้นโครงหลังคานะครับสำหรับสถานีคูบอนนะเพราะว่าด้านล่างนี่ก็มีการวางพื้นนะครับ คราวนี้ผมยาวมานะครับ ตรงนี้มาถึง ช่วง เป็นกาญจนานะครับ วงแหวนตะวันออก ตรงนี้จะมีการก่อสร้างที่ต้องข้าม ด่วนนะ ก็จะยุ่งยากสักหน่อยนะครับ นะครับ อันนี้ก็มาถึงสถานีวงแหวนรามอินทรานะครับ ตรงนี้ก็มีการวางคานพื้นนะครับ จุดนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับวงแหวนนะครับค่อนข้างจะทำงาน ไปได้ลำบากนะครับตรงนี้ ก็มีการวางคานวิ่งนะครับบางจุดก็ยังไม่ได้ติดตั้งคานแต่ก็เตรียมที่จะ วางคานนะครับก็มีติดตั้ง คอสบีมไว้ ด้านหน้านะครับมีการ รู้สึกจะวาง คานขวางอยู่นะครับน่าจะเป็นสถานีนะ นะครับอ่าเป็นสถานี นพรัตน์นะครับ ก็อยู่ด้านหน้าของโรงพยาบาลนพรัตน์นะครับราชธานี ก็จะเห็นว่ามีการล่าช้านะครับเนื่องจากเขามีปัญหาต้องย้ายนะครับต้องย้ายตำแหน่งสถานี สำหรับรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับมีการย้ายตำแหน่ง ก็จะมีอยู่สองสถานีนะครับก็คือสถานีนพรัตน์นะครับตรงนี้นะ แล้วก็สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีนะเข้าแถวแครายนะครับ แต่ว่าสถานี นพรัตน์เนี่ย เขาก็ มีการ ก่อสร้างนะครับวางตอหม้อแล้วก็มีการวางคานขวางแล้วในส่วนของสถานีศูนย์ราชการของรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ ตรงนั้นยังไม่ได้ หล่อเสาเลยนะครับ ถลอเสาขึ้นไปนะครับ โดยมากก็จะเป็นพวกสำเร็จรูปนะครับ ก็จะเร็วหน่อยนะมันจะช้าก็ตรง ช่วงที่เขาหล่อเสาขึ้นมา ตรงนี้ก็มีการติดตั้งไปได้เยอะเลยนะครับ ทางเดินฉุกเฉินนะ ครับด้านหน้าเห็นริบๆป้ายแดงๆกันตรงนั้นก็เป็นแมคโครนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคานทางวิ่งเหล็กนะเนี่ยนะครับข้ามคลองบางชันนะอันนี้ยาว หกสิบสี่ เมตร ก็ต้องเป็นคานเหล็กนะครับเพราะว่ามีน้ำหนักเบานะ เนื่องจาก มีความยาวมากนะครับ โดยไม่มีเสารองรับกึ่งกลาง หกสิบสี่ เมตรนะครับก็ยาวตลอด ก็เลยต้องทำเป็นคานเหล็ก เพื่อลดน้ำหนักด้วยนะครับถ้าเป็นคานคอนกรีตเนี่ยโอ้โหหนักมากๆเลยมีปัญหาในเรื่องยกนะครับ ทั้งหนักทั้งหนาเลยนะ ก็จะเป็นคานเหล็กนี่ก็ทำให้เบาลงไป แล้วก็มีความแข็งแรงด้วย ก็ผ่าน คานเหล็กมานะครับก็เป็นสถานีบางชันนะ ตรงนี้เขาอยู่ใกล้ๆกับ หัวปลาช่องนนทรีนะครับ ก็ไปเยอะนะครับสถานีบางชันนะมีการทำ โครงหลังคาแล้วครับตรงนั้นนะ ก็ใกล้จะมุงหลังคาแล้ว ก็ออกจากสถานีบางชันนะครับ ตอนนี้เรามาท้ายๆแล้วนะครับมาท้ายๆ ของคลิปแล้ว ก็มีหลายสถานีเหมือนกันนะครับผ่านมา บางจุดก็มีความคืบหน้าไปได้มากบางจุดก็ อาจจะไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาดูภาพรวมกันนะ ก็มาถึงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญ เริ่มมุงหลังคาแล้ว ตอนนี้ก็ ใต้สถานีก็มืดมากๆเลยนะครับ ไปเยอะนะครับ อันนี้ทำไปได้เยอะแล้ว สังเกตนะครับ พอเลยสถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญจะเข้าไปในตลาดมีนบุรีนะครับ คานทางวิ่งเขาจะ เขาก็จะเบี่ยงไปทางขวานะครับ เพื่อหลบสะพานข้ามแยกนี่แหละครับ นะครับดูนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะ จะเห็นเสานะครับทางวิ่ง เขาจะเบี่ยงไปทางขวา แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็จะทำเป็นเสานะครับสองต้นวางคานนะครับเพื่อที่จะ เบี่ยงเส้นทางให้กลับมาอยู่ที่บริเวณเกาะกลาง นะครับอันนี้ก็เบี่ยงเข้ามาแล้วนะครับ เบี่ยงเข้ามา จนมาอยู่ที่เกาะกลางนะครับ ตรงนี้ก็มีการวางคานทางวิ่งแล้วก็ บันไดทางเดินฉุกเฉินนะครับด้านหน้าก็เป็นตลาดมีนบุรีนะครับแล้วก็จะมีสถานีตลาดมีนบุรี ก็นำคลิปมาฝากกันนะครับ ยาวๆกันไปเลยนะ การก่อสร้างของรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับช่วง ถนนรามอินทรานะ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอนะครับขอบคุณที่กดไลค์และแชร์ แล้วก็กดสมัคร เพื่อ ช่วยเหลือในด้านค่าใช้จ่ายกับช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ